สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ สถานการณ์รักชาวราศีกุม ลัคนากุมหรือผู้ที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ ถ้าใครที่ไม่ทราบวันที่ที่คุณเกิดนะคะ ดาวศุกร์ดาวจันทร์ถ้าคุณทราบนะคะ ก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้นะคะ เอาละค่ะ การอ่านพลังงานจะอ่านและแปลตามหน้าไพ่นะคะ ทุกคนนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง บางครั้งพลังงานมันอาจจะไม่ได้ตรงกับคุณทั้งหมดนะคะ ก็มันสามารถเกิดขึ้นได้แน่นอนละค่ะนะคะ เพราะว่าขณะนี้เราดูดวงแบบภาพรวมนะคะ ยังไม่ได้ระบุผู้หนึ่งผู้ใด แต่ถ้าคุณนะคะ คิดว่ามีพลังงานที่เชื่อมโยงหรือตรงกันกับคุณ และคุณอยากได้คำตอบเป็นของคุณเองในความรักความสัมพันธ์ ถ้าอยากปรึกษา ถ้ามีคำถามนะคะ แนะนำให้ดูดวงส่วนตัว 990 บาท 30 นาที หรือถ้าอยากคุยนานก็ซื้อโปรโมชั่น 2,000 บาทนะคะ โอนยอดนะคะ มีเบอร์บัญชีไว้นะ แล้วก็กดลิงก์ไลน์ส่ง sales slip อรหราศีกุมลัคนากุมครึ่งหลังของเดือนมิถุนายนนะคะ สมาชิกช่อง 65 บาท หรือ 200 บาท กดที่ลิงก์นะคะหน้าใต้คลิปวิดีโอนะคะ ได้รับสิทธิพิเศษรับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร พลังงานของคุณนะคะ The Hangman นะ คนที่คุณไปปฏิสัมพันธ์ด้วย หรือเขาคิดรู้สึกอย่างไรในความสัมพันธ์นะ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่กำลังเกิดขึ้นนะตอนนี้ The Hierophant นะคะ แนวโน้มนะคะ ราศีกุมลัคนากุม The Tower นะคะ พลังงานตอนนี้นะคะ เหมือนคุณคิดมากนะคะ มันเป็นสถานการณ์ที่นิ่ง ไม่สามารถขยับในความสัมพันธ์ได้ อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีความกลัวกังวล ความที่กฎระเบียบของสังคมหรือศีลธรรมนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานผู้ใหญ่อะไรสิ่งนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับวัยของแต่ละคนที่เป็นราศีกุมลัคนากุมทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ หมอจะขยายพลังงานให้นะคะ มันเหมือนมุมมองของความรักนะคะ ราศีกุมลัคนากุมมุมมองตัวคุณเองที่มีต่อความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ กับคนคนนั้นเนี่ยนะคะ มันเป็นคนละอย่าง เช่น คุณอาจจะมองด้วยเหตุผลสายตาผู้อื่น ชื่อเสียง แล้วก็เหตุผลนะคะ อะไรสิ่งนี้ความต้องการของพื้นฐานภายในความรู้สึกของตัวตนของคุณเอง มันมีส่วนที่นะคะ มองคนละมุมกับคนที่คุณไปปฏิสัมพันธ์ด้วยนะคนคนนั้นอาจจะใช้ อารมณ์ความรู้สึกหัวใจ นะคะ อาจจะไม่ได้แคร์สายตาผู้อื่นไม่ได้แคร์สังคมไม่ได้ยึดอะไรเอาแค่เป็นว่าเรารักกันมากพอมีความอ่อนไหว sensitive คิดมากกับความสัมพันธ์อะไรสิ่งนี้นะคะมันเป็นความขัดแย้งหรือตัวตนที่คุณกับเขามองคนละมุมกันมันสวนทางนะคะหมอมองเห็นถึงสิ่งนั้นความสัมพันธ์นี้มันอยู่ในขั้นตอนของการที่จะต้องเรียนรู้นะคะ เรียนรู้ในมุมมองที่ให้มันพอดีกันนะคะต้องใช้ระยะเวลา ตอนนี้ตัวคุณนะคะทำได้ก็แค่เฝ้ารอคอย ถามว่ารอคอยเนี่ยนะคะ อยากจะให้ความสัมพันธ์เนี่ยแน่นอนแหละรอคอยเจอเขา รอคอยที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีโอกาสได้ขยับนะคะหรือได้มีการพูดคุยไปอีก step หนึ่งรอคอยที่จะให้ คนคนนั้นลดความเครียดความกลัวความกังวลใจ sensitive อ่อนไหวหรือการคิดมากเกี่ยวกับการไม่เชื่อใจอะไรสิ่งนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหรือตำแหน่งหน้าที่การงานถ้าคุณที่อายุยังน้อยก็คืออาจจะเป็นเจ้านาย ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือศีลธรรมอะไรบางอย่างที่มันเป็นตัว เป็นข้อจำกัดของความสัมพันธ์นะคะหมอมองเห็นถึงสิ่งนั้นถ้าถามว่าคุณยังรอคอยคนคนนี้ไหมใช่ค่ะรอคอยที่คาดหวังว่ามันน่าจะ ใช้ระยะเวลานะคะยังรออยู่อะนะคะเรายังไม่สามารถ move on ไปจาก พลังงานของคนคนนี้เอาง่ายๆแหละรอคอยที่จะเจอคนคนนั้น นะคะคุณก็ทำอะไรไม่ได้เช่นกันนะคะแสดงว่าที่ผ่านมาคุณก็อาจจะ ทำบางสิ่งบางอย่างไปหมดแล้วแหละแต่ตอนนี้ก็คือให้คนนั้นคิดอะไรบางอย่างได้หรือมองคุณในมุมใหม่อะไรสิ่งเนี้ยที่ให้มันแบบ หาตรงกลางนะคะหาตรงกลางที่มันแบบเข้ากันแล้วก็ขยับความสัมพันธ์ความเปลี่ยนแปลงน่าจะกำลังเกิดขึ้นนะคะ คนของคุณเนี่ยนะคะคิดและรู้สึกอย่างไร เวลาที่คุยกันนะคะคนนี้เขาอะนะ เป็นคนที่เหมือนเข้ามาฮีลใจทีนี้พอดีพลังงานของเขาพอฮีลใจเสร็จแล้วเนี่ย นะคะเขาต้องการพื้นที่ของความสบายใจและก็ ความชัดเจนในตัวของตัวเองนะคะว่าการเปิดเผยของสถานะของความสัมพันธ์มากกว่านะคะหมอมองเห็นถึงสิ่งนั้นมีพลังงานของคุณขึ้นมาด้วยอะนะราศีกุมลัคนากุม คือเขาอะอยากจะปรับความเข้าใจหรืออยากจะเอาชนะใจนะคะแต่ทีนี้เขามีความสับสนลังเลหรือความกลัวหรือกังวลเช่น เขาอยากจะโทรหาคุณเขาอยากจะสร้างความหวังว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบสบายได้นะในระยะยาว มันเป็นการคุยกันที่หาตรงกลางได้นะแต่คนนี้นะกำลังกลัวหรือสับสนที่จะโทรหาคุณอาจจะคิดว่าคุณจะปฏิเสธหรือคุณจะ มันจะมีความเถียงอะมีความขัดแย้งนะคะเขาก็เลยยังไม่ได้กล้าทำสิ่งนั้นนะคะหมอเห็นถึงพลังงานตรงนี้นะคะ ถ้าถามว่าไพ่สามใบเนี่ยที่ออกมามันถ้าถือว่าเป็นพลังงานของไพ่ครึ่งหลังมิถุนายนเนี่ยมันก็จะถือว่าไม่ได้แย่เท่าไหร่หรอกนะคะ การเรียนรู้กับสถานการณ์ที่ยังไม่เป็นไปอย่างใจคำพูดบางคำพูดที่จะต้องพูดออกจากใจที่เราแบบไม่ชอบใจสิ่งเนี้ย คือการพูดตรงๆในสิ่งที่เราไม่ชอบสิ่งนี้แล้วคนคนนั้นจะพูดอะไรเราต้องรับฟังอะไรสิ่งนี้นะหมอเห็นถึงสิ่งนั้นการรอคอยที่จะเจอกัน ที่จะขยับความสัมพันธ์แต่ต้องพูดสิ่งที่เรา ไม่ชอบใจแล้วให้คนนั้นพูดสิ่งที่เขาไม่พอใจนะคะอะไรบางอย่างหรือความคิดที่มันแตกต่างมุมมองหรือสถานการณ์มันยังไม่เป็นใจนะคะหมอมองเห็นถึงสิ่งนั้นแต่ต่างคนต่างก็รอคอยแหละก็อยากสู้แหละนะคะอยากจะสู้แบบ ใจหนึ่งอยากจะตัดใจแล้วก็ปล่อยวางนะคะ อีกใจหนึ่งก็คือมันมีความรอและรออย่างมีความหวังของคนทั้งคู่นะคะยังไม่ได้ ปล่อยพลังงานออกไปหรอกนะคะแต่ทีนี้ไพ่มันพูดว่าสถานการณ์ของความสัมพันธ์ณขณะนี้ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เราจะต้องเรียนรู้หมอเชื่อว่าคุณทั้งคู่น่าจะไม่ได้พูดสิ่งที่ไม่ชอบใจและก็คิดไม่ตรงกันไม่ได้พูดหรือไม่ได้บอกไพ่มันเปิดออกมาสิ่งนั้น อันนี้ถ้าคุณอาจจะไปปรับใช้ก็เช่นบางทีเราคิดมุมมองเนี้ยเราก็บอกว่าเรามีมุมมองแบบนี้ในความรักความสัมพันธ์เธอมีมุมมองแบบไหนคือการคุย นะและมันจะมีโอกาสขยับแต่ถ้ามุมมองไม่ชัดเจนเราก็ยังมีการคุยกันแบบเพื่อนหรือความสบายใจมีความเชื่อใจอะไรสิ่งนี้นะคะมีต้องใช้ความเชื่อใจ นะคะ อย่างมากน่าจะต้องใช้ระยะเวลาในการดูใจหรือคบหากันในระยะยาวต้องเอาแบบความสบายใจก่อนนะความเชื่อใจและความสบายใจแล้วก็พูดความจริงในสิ่งที่เราชอบหรือไม่ชอบแล้วก็คนคนนั้นนะคะอาจจะต้องเป็นสิ่งนั้นคือเราเรียนรู้ในนิสัยของเขาและเรียนรู้ในนิสัยของตัวเองว่าอันนี้มันให้บทเรียนอะไรเรานะคะมันต้องเป็นแบบ ค่อยเป็นค่อยไปใช้ระยะเวลา เพราะว่าการเชื่อใจเนี่ยนะคะมันไม่สามารถเร็วได้ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเรียนรู้นิสัยใจคอนะคะของกันและกันนะคะ แนวโน้มนะคะความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะกำลังจะเกิดขึ้นนะคะมันอาจจะมีสองอย่างก็ได้เช่น ปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะอาจจะจบลงไปก็เป็นไปได้นะคะปัญหาอุปสรรคต่างๆเช่น คนคนนั้นอาจจะเปลี่ยนมุมมองใหม่ตัวคุณก็อาจจะได้รับรู้อะไรบางอย่างนะคะมีการรู้สึกยอมรับในสิ่งที่ ตัวคนคนนั้นไม่ได้เป็นไปอย่างใจเราและก็ตัวคนคนนั้นก็อาจจะยอมรับในสิ่งที่ตัวเราไม่ได้เป็นไปอย่างใจเขาก็คืออาจจะหาตรงกลางแล้วก็ใช้ระยะเวลาเพื่อเริ่มต้นใหม่ หมอมองเห็นถึง คุณทั้งคู่เนี่ยนะมันมีพลังงานที่เชื่อมโยงนะคะอยากจะเจอหน้ากันเอาง่ายๆเลยเอาในสถานการณ์ที่ใกล้ๆเนี่ยคุณสองคนอยากจะเจอหน้ากัน นะถ้าไม่ได้พูดถึงปัญหาอะไรมากมายเลยเอาความรู้สึกหัวใจของความรักจริงๆคุณสองคนรักกันนะแล้วก็อยากเจอหน้ากันคุณอยากเจอเขาคุณตอบสิคุณต้องตอบตัวเองว่าจริงไหมที่หมอพูดคนคนนั้นก็อยากเจอหน้าคุณพอเจอหน้ากันเนี่ยมันเป็นความสุข ยังไม่ต้องพูดถึงอย่างอื่นก่อนฟังเสียงหัวใจตัวเอง ใช่หรือเปล่ามันแบบว่า เราเจอเขาเรายิ้มหน้าบานเวลาที่คนนั้นเจอเราเขาก็ยิ้มหน้าบานแบบ หน้าบานเกินเบอร์อะไรสิ่งเนี้ยโดยที่เราก็สามารถสังเกตได้หรือบุคคลอื่นก็สังเกตได้อะถ้าคนคนนั้นรู้จักนิสัยใจคอเราอะตัวเราสังเกตตัวเราอะใจเรานะคะ แล้วก็มันยังมีความมั่นคงถึงพลังงานของความอบอุ่นนะคะความอบอุ่นที่ เราชอบคนนี้นะคะแต่แน่นอนแหละ ในชีวิตความสัมพันธ์อะมันมีปัจจัยอื่นเยอะหลายอย่างมากนะคะเพราะว่าใช้อารมณ์ความรู้สึกหรือความรักอย่างเดียวอะ มันไม่ใช่เป็นพื้นฐานความมั่นคงแต่ถ้าถามว่าคุณสองคนอยากเจอกันไหมใช่ อยากเจอหน้ากัน นะคะมันยังเป็นความสุขของกันและกันอยู่นะคะทั้งคู่เลยไพ่พลังงาน Tower ที่แปลออกมาเนี่ยเป็นไพ่ดีหมดเลยนะ3ใบ อันนี้นะถ้ามาแบบดูดวงส่วนตัวนะคะราศีกุมนะ คุณนะไปเกี่ยวข้องกับคนที่เกิดเดือนพฤษภาหรือชาวราศีพฤษภและพลังงานของคุณมันก็มีขึ้นนะคะ เนี่ยไพ่ The Star นะคะราศีกุมคือ การกลับมาคืนดีการฮีลใจแล้วก็การเรียนรู้ทั้งความเครียดความกลัวความกังวลความเจ็บปวดความไม่ไว้วางใจความไม่เชื่อใจความไม่ศรัทธาในความรักนะคะอะไรสิ่งนี้มันสั่นคลอนนะหมอเชื่อว่าน่าจะสิ่งนี้น่าจะเปลี่ยนไปเพราะ Tower มันเปลี่ยนไปในลักษณะที่ดีที่ขยายออกมาก็คือปัญหาหรืออุปสรรคอาจจะหมดไป คุณอาจจะคิดสิ่งใหม่ในคนคนนั้นจากสิ่งที่คุณไม่เคยคิดหรือเคยมองและคนคนนั้นก็อาจจะมองคุณในมุมใหม่ อาจจะมองแบบเชื่อใจอาจจะมองแบบไม่กลัวไม่กังวลแล้วก็ใช้อารมณ์ความรู้สึกความรักแล้วก็ดีต่อกันอะไรสิ่งนี้หมอเห็นถึงสถานการณ์น่าจะมีการกลับมาคืนดีเหมือนว่าอุปสรรคและปัญหาเนี่ยนะคะมันคลี่คลายหมอเชื่อว่าคุณได้กลับมาเจอหน้านะคะอันนี้หมอทายเลย ยังไงก็ได้มาเจอหน้ากันนะคะ คือไม่ว่าใครจะเป็นคนไปหาใครก่อนมันไม่ได้สำคัญตรงนั้นมันสำคัญที่ว่านะคะ เราต้องยอมรับว่า เราอยากมีคนคนนี้ในชีวิตเราไม่อยากเอาคนอื่นมันใช่หรือเปล่าอะไรสิ่งนี้นะคะการกลับมาเจอกันเนี่ยหมอเชื่อว่ามันก็ยังเป็นความสุขอยู่ ถ้า ดูดวงนะคะ The Hierophant เนี่ยจริงๆมันเป็นพลังงานของคนที่เราต้องรู้จักไปนานๆนะคะและความรักเนี้ยมันเป็นในสิ่งที่ดีได้นะคะความรักความสุขความสมหวัง ที่บทเรียนอะที่เรามองในตัวเขาและเขามองในตัวเราอะมันเหมือนคนที่เข้ามาสอนในรูปแบบความรักความสัมพันธ์ที่แบบจริงๆอะนะความรักที่แบบจริงๆตัวคุณอะจะต้องเรียนรู้เองมองจากคนนั้นนะคะว่าบางครั้ง เอ๊ะทำไมเขาเป็นสิ่งนั้นเอ๊ะทำไมอะไรสิ่งนี้นะคือมันเป็นบทเรียนที่จะเข้ามาบอกหรือสอนแต่ไม่ใช่ว่าเขามาสอนเราไม่ใช่เราไปสอนเขาเขาจะมองในมุมเราและเราจะมองในมุมเขาที่เข้าใจว่าไม่ได้อยากต้องการทำตามอารมณ์ความต้องการให้คนคนนั้นทำตามอารมณ์ความต้องการหรือความรู้สึกของเรามันไม่ใช่สิ่งนั้นนะคะคือมองในมุมเขาเข้าใจในเหตุผลนะในความเป็นจริงของศีลธรรมคนที่มองเข้ามาผู้หลักผู้ใหญ่อะไรสิ่งเนี้ยวงสังคมอะมาตรฐาน standard ที่มันคุมครอบคลุมเราไว้อะนะคะก็คือกฎของสังคมกฎของประเพณีวัฒนธรรมกฎหมายอะไรสิ่งเนี้ยนะคะ หมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะ เอาละค่ะนะ ราศีกุมลัคนากุมโอเค ถือว่าดีนะคะมันเป็นแค่อารมณ์ความรู้สึกของความกลัวแค่นั้นอะความกลัวในใจความกลัวความเครียดความกังวล สมมติคุณอยากจะโทรหาเขาคุณก็กลัวว่า มันจะไม่ดีมั้งหมอแจนคนคนนั้นก็จะโทรหาคุณก็คิดว่า มันไม่ดีหรือเปล่าอะไรสิ่งนี้นะคะมันเป็นความกลัวแค่นั้นถ้าเรายอมสู้ นะคะเพื่อที่จะรู้ความจริงให้จริงๆนะคะสิ่งนี้มันก็เกิดขึ้นได้ความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นนะคะเมื่อคุณ ยอมประนีประนอมไพ่ประนีประนอมมันขึ้นนะคะแล้วก็เชื่อใจอ่ะ ความเชื่อใจเนี่ยนะจะทำให้เราลดความกลัวหรือความกังวล เชื่อใจว่าอีกฝ่ายหนึ่ง ก็มีอะไรที่ดีอ่ะนะคะมองมุมดีของเขาเขาก็มองมุมดีของคุณมันก็จะไปได้นะคะ เอาละค่ะหมอแจนเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกุมลัคนากุมอยู่ตรงนี้ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่คุณจะได้เรียนรู้นะคะในครึ่งหลังนี้นะ กับความกลัวแล้วก็ตัวตนของคนคนคนนั้นแล้วก็ตัวตนของคุณด้วยนะคะหมอแจนเป็นกำลังใจนะคะส่วนใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวก็อ่านรายละเอียดใต้คลิปนะคะ โอนยอดแล้วก็ส่งสลิปเข้ามาเราจะรีบให้คิว เอาละค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะราศีกุมลัคนากุมนะคะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ